เดี๋ยวไปนู่น ผมไม่คุยหรอกจะถือกล้องถือไอ้นี่มันไม่ไหว
โตนะ โอ้
โอ้ น่าน่าจะปัจจุปัจจัย หัวระ
สาธุ
ก็ไม่เสอะเด้อจ้ะ
นะ
กันตรุย กันตงอดตังเตียน
อันนี้เขาเรียกพิธีเลยขอขมาเหรอ
นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัม พุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต คุณพระบิดามารดา หรือคุณตาคุณยายคุณครูบาอาจารย์ ครบสถานตั้ง ช่วยตั้งสดำไงได้ไงจี เนี่ย พี่ดำไม่ คนบ้านเตกาเตงียตาไงแน่ คนบ้านกันตุยปรามบ้านทือดลคุณเอาคุณแม่ เอาเว้ยเอาแม่เว้ยแม่เบอร์คุณอันใหญ่นังแม่นังเอาโปรมันทาไปมันทาใหญ่มันทาตาคุณบ้านโม บ้านบอนเจริญนรกรุนปราณนังบ้าน บูตอสนองคุณเอาคุณแม่คุณไปคุณตาคุณยาย คุณอม สถาน เนี่ย เอานังแม่ไปลือได้มาเรียมดอก โอ้ยเปรียอินเปรียพรม จุยโกนขยมปัง ลือสำเลงประกวดลือสำเลงสถานโนต่างประเทศนี้มาเรียมได้ดอก อันเจยลือดลเปรียอินเปรียพรมโอ้ยจุยโกนขยม ปังเยยบ้านเตอ้อยกูนโมดาลปเตียตเนียกลุนปราณนังบานปรึกษาฤาษา เมียตั้งแต่อ้อยกูนเพราะแม่เพราะเอากูนไป นางโอยบูเดลบานเสียงชีวิตនៅต่างประเทศนี้กลุ่นปราเนียบ้านเคยมุก รูปโกนบ้านมุเคยสถาน ครบ สามสิบสองประการ นี่เอ๋ยอันเจยเปรียอินเปรียพรหมอ้อยเจ้าโมก็จีเพียน โกนบางบ้านบุก ต่อ ตอบสนองคุณเอาคุณแม่นี่เอ๋ยอ้อยเกิดจีเพียนคุณนางบ้านจุ สาเค กามเมจรูปี กิริสิการติ จานตลิเก วิมา เน ทิ เป ราติ จตามิ ตรุวนาคามิ เอ หัง วะตุมิ เอเต โอมา อายัมปะทันตัง ดัม มาสวนา กา โล อายัม ปะทัน ตัง ย เอาแม่คุณบาน กราบมือเร โอยคุณ ครบ สามสิบสอง ประการเมียนเดชมอ เมื่อ อี มเรียมได้มเรียมจึงคุณสม เดว ดลคุณ พระ บิดา มารดา แม่เอ้ยแม่ เอาไว้คุณ ก็ยังนา คุณสม ขมา ตุ ยแม่ ปัวปอง ตั้งแต่ มาเก ดาลกรุเก แม่ ยุม แม่สรี บางเอ้ยตาเอ้ยจุยก็ยมพัง รวดรัวไม่จะมา โอ้ยโมจุยกุนกยม ยายโอ้ยสำนึกมือดาคุณแม่ ตึกเรา ตึกกระเจียงยายแม่ พานโม ย โอ้ยไปโกน เนียนความสง ยายตึกมาตลอ กอำพีโอ้ยกุน สัมอาสมังแม่ตุเตียบายได้หมดมูภาษา มาเรียบได้แม่เตียงดา เปรียบเกิดกรี สำเร็จ สำเร็จน้อมคุณเวยคุณ สมปวดสบาย เกิดที่ขนาด ตุกตรองตะกอย กุนนางบานโจลเปรียปโน โจลเปรียปโน ทดแทนคุณพระ บิดา มารดา คุณ ทายนาคุณสมขมาเต้าเม ขไม่ เนียนถูกไม่ เป็นคุณบ้านโม พี่ต่างประเทศเดลกุล รอดชีวิต เดล แม่บ้านมือ
แม่เมียนโกนประอกันลอปิงคลู บ้านคือกาบูอ้อยโกนโกนปรอสำลันคันแม่ แม่เรือบไง โมอยู่เจริญชนำเจริญแค่ โกนปรอ ខនម៉ែបានប៊ូសងគុណមណាយ ម៉ែឃើញបងប្អូនចាប់កូនកសក់ ទឹកភ្នែកខនម៉ែវាស្រក់ កូនប្រម៉ែបានអាស្រ័យ ម៉ែឈោកជាកូនប្របានប៊ូអយមណាយ ម៉ែអឃើញកូនបានថ្ងៃប៊ូសងគុណមណាយថ្ងៃល្អ កូនបានប៊ូម៉ែអឡើងស្រោតទឹកភ្នែក បងប្អូនគីអគីស្រេហៅភ្លឹងគីស្រេគីហោ ម៉ែបានស្ដាប់គីហៅភ្លឹងភ្លាកូនមក ទឹកភ្នែកខនម៉ែវាហូ แจงโมปรวมแม่ออคลัง ไงแน่ไงเจียเวเลียละอ เคยโกนแม่สลีกชุดซอ ละอเจียงพระเอกกนองนาง ไงแน่ไงบอน บูโกนแม่ออย่างคลัง กระหม่อมกำเตือนสลัง สาสันสมสูรแสนอ้อย កូនបានប៊ូម៉ែអឡើងស្រកទឹកភ្នែក បងប្អូនគីអគីស្រេហៅភ្លឹងគីស្រេគីហូ ម៉ែ
สรณังคัจฉามิ
បាន ស្ដាប់
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจ
กลัวอย่างเดียวนะเข้าบ้านเขากลัวหมาเนี่ย ยาย ครับส้มเรียบูครับ <laughs>
គ្នាយាយតាអហោសិកម្មហយផងរាលាចូលសាសនាចូលវត្តវារិយសាសិលកាយកម្មវជីកម្មមโนកម្មធូបទៀន
สาธุ ใจสมเมียสมพรของเด้อสมบนน้องเมีย
អភ័យមេអូយាយតាអយអភ័យ
เออที่เปลี่ยนเนี่ยก็การลูกกับบ้าน แก้การเดินเด้อของ เนาะเจาะสบายลูกของมีแต่ความเจาะ ความเจริญ
ពុគុណម្ដាយបានមកជួយចងដៃអោយបានមាសផលមាសលៀបមានជ័យ
ครับ
អោយមានความសក់ទៀងអស់ទៀងប្រុសតងស្រីអាយុវែងថ្លាថ្លៃបានបនរិល
អេកូនខ្លះទាំងអស់ក៏ស្រកណយប៊ូ
สาธุ
អូនៅហៅទៅបានទេព្រឺ
เจ๊ยายจับชายผ้าเหลืองคุณเลิงสุวรรณ
ណែល្ងាចយាយទាំងពីរ
ไปจับพอง จับชายผ้าเหลืองตรงกี้แต่ไปมันโตเต้แต่ไปจับ
បើយាយฟังនៅតុណា
ยังไม่ได้ไปแต่ขอได้จับ
ទៅពិសេសហើយងា
បានក៏អើយ ពុទ្ធសាសនាហើយក៏មកទៅ
สาธุ
គឺនេះហើយនេះយើងណាប៊ូនៅយូរយូរវើយ
เปลี่ยนโอดนะเราบ้านอยู่อยู่บลาเนาะ
อยู่บลาเนาะ
เราคือซีโรซี
ซีโรซีเนาะ
บ้านมันไงก็อยู่ตกเจ้าเอ้ย เจียละออ
เนาะสบายเด้อนี่สาธุ
ที่มา
นี่นะ
มีอยู่เอาอะไรพี่
เอามะม่วงกินเหรอ สองอย่างเลย ให้ตาสว่างขึ้นมา
ตาสว่าง
เท่าไหร่
เล่น
เนี่ยก็จะหมดพี่ออสมีสายชาร์จไหม
มี อยู่บ้าน
เออเดี๋ยวผมอยู่บ้าน
คุยไม่ค่อยได้หรอกถ้าถ้าคุยอะวิดีโอคอลตอนเนี้ยร้อนจัด
ไม่ได้คุยหมายถึงว่าเดี๋ยวไปนู่น ผมไม่คุยหรอกจะถือกล้องถืออันนี้มันไม่ไหว
โตนะ โอ้
น่าน่าจะปัจจุปัจจัย หัวระ
สาธุ
ก็ไม่เสอะเด้อจ้ะ
นะ
เวยเลยเนาะ
แจ้งตำรวจจับนะมีกล้องนะ
เฟส เฟสไอเอ็มเองเฟส <laughs> อ่ะก็ไม่รถนะ เนี่ยอย่างเงี้ย แล้วพี่โดนบ้านนู้นอ่ะหมา กัด
มันไม่รู้จักไง
พอดีมาตามเขาไป ช่วยซ่อมเครื่องอัดฟางไง
อืม
เออแล้วทีนี้พี่ไม่รู้ไงพี่เข้าไปมันวิ่งมาเลยสามตัวมาเลยแงบเลยอ้าวไอ้นี่ขนาดขายไม่ลงจากมอไซค์เลย ตีรถกลับยังไว เนี่ยมาบ้านเนี้ย บางแก้วอ่ะ
อ๋อ
มันจะอยู่ข้างในนู้น
พี่ไม่ถือขวดมามันจะได้กลัวพี่ <laughs> บางแก้วได้เจอขวด
นางนี่ขึ้นร้องเพลงบนเวทีได้ไหม
<laughs> แล้วแต่
แล้วแต่เลย
A few moments later.
ยกมือบ่อยๆบ่ต้องเกรงใจแต่งงานหลายปีบ่มีอะไรคนที่บ้านรักชัยสามีเรื่อยมาถึงวันวันนี้ละขอมีเฮหน่อยความเพียรปลดปล่อยสักวันเถิดนะมาเต้นอาหารที่มันเฮฮาชีวิตชีวากระชุ่มกระชวยได้เงาใครทุกอันลุกขึ้นมาปวนผู้นำความม่วนขอให้รวยรวยมาเต้นอาหารละมีแต่คนสวยๆร่ำรวยร่ำรวยกันทุกทุกคนขอบคุณ
โดนใจครับโดนใจ ก็ลงชื่นชมโดยเธอไม่รู้ตัว เจอเธอที่ไรจิตใจ เต้นรัว ฉันกลัวฉันกลัวกลัวเธอไม่สนใจ อยากเดิน